สวัสดีค่ะทุกคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้กะได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ อาบน้ำแต่งตัวจ้า มื้อนี้เฮาสิไปร้านอาหารไทยกันนะคะ ฉันก็ต้องแยงคิงก่อนนะคะ กว่าสิไปได้แต่ละมื้อแต่ละเว็น ไปไสก็ได้ ฉันก็ต้องปิดฟอกปิดไฟ ปิดองปิดแอร์นะคะ เกิดมาเป็นคนอีสานเนาะจ้า เกิดมานำปลาแดกปลาร้านะจ้า บ่ได้กินโดน บ่ได้กิน 10 มื้อ 20 มื้อ ใจมันก็สิขาดจ้า มันเป็นฮ่ำฮีฮ่ำฮอนจั่งใดก็บ่รู้ ก็เลยว่า โอ้ย พาฉันไปแหน่เด้อ ฉันอยากกินอาหารไทย ว่าซั้น เพื่อนรักก็เลยว่า โอเค เดี๋ยวต้องโทรถามเขาก่อนว่าเขามีปลาร้าบ่ เดี๋ยวไปเสียเที่ยวนะคะ จะได้กินแต่ตำไทยนี่ ไม่เอานะ นี่ล่ะค่ะ ท่งนอกท่งนาเขาเจ้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ลางหม่องก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว ลางหม่องข้าวก็หัวกะเหลืองนะคะ ลางหม่องก็หัวกะดำนาจ้า น้ำก็มีตลอดนะคะ อันนี้เฮาก็ฮอดแล้วเนาะ ฮอดหน้าร้านเพิ่นแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มาร้านชื่อว่าช้างคิทเช่นนะคะ เพิ่นเป็นคนสุรินทร์จ้า อันเอื้อยลาว แต่ว่าบ่พบเพิ่นนะคะ เพิ่นพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะคะทุกคน คนไทยมาเที่ยวเพิ่นก็พาไปเที่ยวจั่งซี้นะ เป็นทัวร์ เฮ็ดทัวร์ เพิ่นก็มีโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวมาพักนะคะ อันนี้ก็คือร้านอาหารเพิ่นจ้า โอ้ มีฮอดบักอึนะคะทุกคน เป็นตาอ่อมใส่เนื้อนะคะ แซ่บดี บักหุ่งสุกจ้า อันนี้ก็มาส่องเบิ่งแม่ครัวทำแนวกินนะคะ เพิ่นสิผัดกะเพราให้นะจ้าทุกคน แนวกินอยู่หม่องนี้ก็บ่แพงจ้า บ่แพง ราคาก็ส่ำๆไทย แต่ว่าก็สิหลายกว่าจักหน่อย ราคาคนไทยนั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็สั่งตำบักหุ่งนะคะ แกงเขียวหวาน แล้วก็ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีบินถังนะคะ หนึ่งขวดนะคะ บินถังก็คือเบียร์ประเทศนี้นะคะ มีหลายยี่ห้อจ้า แต่ว่าก็บ่ชิมเบิ่งดอก บ่มักกินเบียร์แล้วตอนนี้ <laughs> ก็เลยสั่งเป็นชาไทยนะคะ หวานน้อยนะคะ ก็ได้การนะคะ แซ่บจ้า ตำบักหุ่งอิหยังจั่งซี้ก็บอกเพิ่นว่าเอาเผ็ดๆจ้า ก็ไคอยู่นะคะ คนพามาก็กินนำได้เบิดซุอย่าง มื้อนี้ก็มีแฮงหลายเติบจ้า ปลาร้าเข้าเส้นเลือดแล้ว อันนี้เฮาก็มาซื้อของนะคะ ซื้อของไว้ถ้าไปเฮ็ดกินยามตอนเช้านะคะ ก็สิได้ขนมปอกขนมปังจ้า ชีส แล้วก็พวกเครื่องปอกเครื่องปรุงนะคะ ได้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวจะไปผัดพริกแกงนะคะ ผักหญ้า หญ้าผักอิหยังก็ โอ้ย บ่อึดบ่อยากจ้า แล้วแต่ว่าสิคิดว่าอยากเฮ็ดกินอิหยังหั้นแหล้ว มีผักกะพอกกะเพราก็มี อันนี้ก็ได้ชีสนะคะ อันนี้ก็ปลานะคะทุกคน มีปลาหมึก กุ้งนะคะ ปลานอกปลานิล มีเบิดซุอย่าง มื้อนี้เราก็ได้ปลาทูน่านะคะ แล้วก็ปลามาลินนะคะ อันนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ยังอีกบ่หลายมื้อจ้า เดี๋ยวอดเอาไปกินอาหารไทยบ้านเฮานะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า